ครับ สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่เป็นตะขอช้างหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ที่ท่านได้จัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกให้กับลูกศิษย์นะครับ เป็นตะขอความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่ 20 นิ้ว เป็นวัตถุมงคลยุคต้นๆที่นานๆจะพบเจอได้สักทีนะครับ รัดด้วยทองฝาบาท เป็นทองเหลืองทองฝาบาทนะครับ เป็นวัสดุชนิดเดียวกันกับทับที่ทำบาตรพระเลย แล้วก็ด้ามจับนี้จะเป็นด้ามกระดูกนะครับ เป็นกระดูกสัตว์ แล้วก็สลักด้วยลาย 12 นักษัตริย์ สวยงามมากเลยครับ วัตถุมงคลแบบนี้นานๆจะเจอสักทีนะครับ ยังไงถ้าท่านใดเป็นนักสะสมโดยเฉพาะพวกของเก่าแก่ของโบราณ แล้วก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมด้วยเนี่ย ผมก็อยากจะแนะนำให้เก็บสะสมตะขอคล้องช้างเล่มนี้นะครับ เพราะว่าสวยงามมากแล้วก็หายากกว่ามีดหลายเท่าตัวเลย นานๆจะเจอสักทีนะครับ ได้มาแถวแถวพยุหคีรี สวยงามมาก ตะขอคล้องช้างหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ พุทธคุณก็เหมือนมีดหมอทุกประการเลยครับ มีการสลักอักขระยันต์ไว้ให้ด้วย เหล็กที่นำมาใช้ขึ้นตัวตะขอนี้ก็เป็นเหล็กดำสวยงามนะครับ มีส่วนผสมของแร่อาถรรพ์เข้มข้น ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆ ฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมที่ไม่ใช่มีดหมอหลวงพ่อเดิม แนะนำเป็นตะขอคล้องช้างนะครับ ตะขอคล้องช้างที่ผมเห็นของหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะมี2แบบ อีกแบบหนึ่งจะลักษณะคล้ายๆใบมีดตรงปลายนะครับ แต่เล่มนั้นผมได้ปล่อยเช่าไปแล้วก็จะเหลือเล่มนี้ครับทุกคน ก็สวยเหมือนกันนะครับ ยังไงถ้าท่านใดชอบสนใจ อยากจะเช่าบูชาตะขอคล้องช้างหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ของแท้นะครับ เดิมๆอายุก็เป็น100 ปีได้แล้ว ก็ติดต่อสอบถามมาที่อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ เก่าแก่สวยงามมาก นำไปไว้บนหิ้งพระก็ได้ นำไปไว้บนห้องทำงานก็ดีนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมดีทุกชิ้น แก้อาถรรพ์ได้ทุกชิ้นนะครับ จะเป็นมีด เป็นตะขอ เป็นดาบ เป็นขวานอะไรก็ช่าง ใช้ดีหมดเหมือนกัน ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบของเก่าๆ ของโบราณ และเป็นของมงคลที่มีครูบาอาจารย์ปลุกเสกแบบนี้ ตอนนี้ผมก็มีตะขอคล้องช้างเล่มนี้เนี่ยนะครับ ที่จะแนะนำให้ทุกคนได้รับชมกัน ที่จะมาแนะนำให้กับทุกคนได้เก็บได้ศึกษาและสะสมนะครับ ยังไงก็ฝากให้พิจารณาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ